นี่ครับเสร็จแล้วคุณต่อ นี่ฮะ ปลาสับผักบุ้ง ผัดพริกแกง
วันนี้พ่อมาทำอะไร
วันนี้เราจะผัด พริกแกง ผักบุ้งปลาสับนะครับนะวัตถุดิบก็มีตรงนี้มา อันนี้คือปลาที่เราสับแล้วก็มารวนนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้คือผักบุ้งนะครับ พริกแกงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน เริ่มต้นก็เราก็คั่วพริกก่อนเลยนะครับ นี่คั่วพริกแกงก่อนเลยครับ บนเตาฟืนของเราที่เราทำไว้นะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่ดูเตาฟืนก่อนขยับนะมันจะร้อนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ โอเคครับพอ เราผัดพริกเนี่ยเริ่มหอมแล้วนะครับเราก็ใส่ ตัวปลาสับที่เรารวนไว้เลยนะครับ ใส่เลย แล้วก็ผัด ที่เราก็ผัดมา ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ รสชาติจะออกเป็นหวาน เค็มหวานเผ็ด นะ แล้วก็อันนี้ก็คือผักบุ้งนะครับที่เราจะต้องใส่ลงไปนะฮะท้าย ครับ ผัดเลย นี่ตากล้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจอมครับผม
เยี่ยมเลยฮะ โอเค นี่ครับ ลงไปเลย <coughs> เนี่ยก็เริ่มจะได้ที่แล้ว นี่ดูเตาของเราเตาฟืนแรงมากเลย นี่ทำขึ้นมาเองนะฮะ แทนเตาถ่าน เนื่องจากฟืนเยอะ พวกไม้ที่เรา ร่วงลงมามันเยอะก็เลยคิดทำเตาฟืนขึ้นมา แบบมีปล่องขึ้นไปนะฮะเนี่ย เขาจะ มีควันออกมานิดนึงนิดหน่อยไม่เยอะ นะครับ ถือโอเคเลย นี่แป๊บนึง นี่ครับเสร็จแล้วคุณต่อ นี่ฮะ ปลาสับผักบุ้ง ผัดพริกแกง